เราเปิดตัวไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับแสงขาวไปแล้วนะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับว่ามีแสง warm ไหมนะครับก็นี่นะครับเราจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับมาดูกันเลยครับ ดูสเปคของตัวโคมและก็ตัวแผงกันนะครับตัวโคมไฟนะครับตัวนี้นะครับเม็ด แอล อี ดี นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เม็ดนะครับเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับตัวนี้เป็นแสง warm นะครับแสง warm แล้วก็มี reflector นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นกระจกนิรภัยนะครับตัวนี้นะครับกระจกนิรภัยเนี่ยเวลาแตกจะแตกละเอียดนะครับ ก็คือจะปลอดภัยต่อเรานะครับแล้วก็การเปลี่ยนแบตก็ถอดจากตรงนี้ได้เลยนะครับจะมีน็อตนะครับน็อตสกรูตรงนี้นะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับด้านละสามตัวนะครับก็ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับเวลาแบตเสื่อมนะครับ แล้วก็ครับเป็น jd Jindian แท้นะครับ jd Jindian แท้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับรุ่นนี้เป็น jd แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แอล นะครับเป็นแสง warm นะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำนะครับน้ำไม่เข้านะครับเพราะว่าจะมีซีลกันน้ำอยู่ข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว body นะครับตัว body ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับ heat sink นะครับระบายความร้อนนะครับ heat sink ระบายความร้อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของเม็ดไฟนะครับแล้วก็ตัวขานะครับขาเราสามารถปรับได้นะครับที่น็อตตรงนี้นะครับปรับองศาได้เลยนะครับตรงนี้ แบตเตอรี่นะครับแปดสิบแอมป์นะครับแปดสิบแอมป์หรือ แปดหมื่น มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่ได้รับมานะครับก็จะให้เป็น ตัวนี้นะครับน็อตพุกนะครับน็อตพุกมาให้ยึดกับ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ยึดกับ ตัวโคมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นรีโมทของเขาเลยนะครับ jd นะครับ jd ก็จะเป็น รีโมทสีดำนะครับมีปุ่มมาตรฐานก็จะเป็น on off แล้วก็ auto แล้วก็ปรับสามชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับ ก็จะมีฐานนะครับมีฐาน สาม เอ ให้สองก้อนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นเหล็กประกับนะครับเอาไว้ยึดแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์สามารถติดได้ทั้งสามแบบนะครับแบบที่วางราบกับพื้นแล้วก็แบบติด ผนังนะครับแล้วก็แบบติดที่ด้านบนด้านบน เพดานอย่างเงี้ยนะครับติดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องนะครับเอาไว้ขันน็อตนะครับ มุมนี้นะครับ แผงขนาดแปดสิบห้าวัตต์นะครับหกโวลต์นะครับ ครับเราจะแนะนำวิธีการต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าที่ตัวโคมไฟนะครับหลายๆท่านนะครับก็จะมองข้ามจุดนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ พร้อมกับการใช้รีโมทนะครับ ตัวแผงนะครับเนี่ยนะครับก็จะมีสายไฟมาให้นะครับสายไฟนี้จะยาวห้าเมตรนะครับยาวห้าเมตรลูกค้าสามารถไปต่อให้ยาวได้อีกนะครับแนะนำไม่เกินสิบเมตรนะครับ เพราะว่าโวลต์ไฟจะได้ไม่ตกนะครับแล้วก็ ตัวเขี้ยวนะครับนี่นะครับตัวเขี้ยวจะเป็น สองเขี้ยวนะครับรุ่นนี้นะครับ jd Jindian นะครับเป็นสองเขี้ยวแล้วก็ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับจะมี mark เอาไว้ให้นะครับตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้จะมี mark เอาไว้นี่จะเป็นด้านลูกศรให้เสียบเข้าไปก็คือ ด้านที่มันตรงกับ mark ตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านนี้กันนะครับ นี่นะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ก็จะมี mark อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตัว mark สอง สองจุดเนี้ยเราต้องต่อให้ตรงกัน ไม่งั้น ถ้าเราไปฝืนนะครับ ถ้าเราไปฝืนตัวเขี้ยวนี้นะครับ ตัวเขี้ยวนี้จะหักนะครับ ต้องระวังกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ mark ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ จะมีตัวล็อกเอาไว้ให้นะครับ เราก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ให้แน่นเลยนะครับ กันน้ำแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตการใช้งานรีโมทนะครับ การใช้งานรีโมทนะครับ เมื่อเราต่อแผงเข้ากับตัวโคมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเซ็นเซอร์แสงก็จะไปอยู่ที่แผงนะครับ เวลาที่เป็นตอนกลางวันนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ ตอนกลางคืนไฟจะเปิดเอง auto นะครับนะครับ เมื่อเราต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาที่ตัวโคมแล้วนะครับ ก็ถ้าต่อถูกต้องนะครับ ไฟก็จะขึ้น status นี้นะครับ ขึ้น status อ่ามันจะมี ห้า ขีดนะครับ ห้า ขีดก็ขีดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ช่องนี้จะอยู่ที่กระพริบอยู่ช่องที่ ห้า ก็คือตัวนี้จะจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับนิดนึงนะครับ เวลาลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ แนะนำให้เอาแผงนะครับไปชาร์จเข้าที่ตัวโคมก่อนนะครับ คือชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้งานนะครับ บางท่านนะครับไม่ได้นำไปชาร์จก่อน แล้วก็ไฟอาจจะอยู่ไม่ถึงเช้าอย่างนี้นะครับ ก็วิธีง่ายๆก็คือให้ท่านชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จก่อนทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นค่อยขึ้นติดตั้งนะครับ แล้วก็ผมจะสาธิตการใช้งานรีโมทนะครับ การใช้งานรีโมทนี้นะครับ ของ jd นะครับเขาจะมีปุ่มมาให้นะครับ ทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราต่อแผงเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเซ็นเซอร์แสงอาทิตย์นะครับ ก็จะไปจับที่แผงนะครับ เมื่อเวลากลางวันนะครับ เวลากลางวันไฟก็จะดับนะครับ แล้วก็พอเวลามืดนะครับ กลางคืนนะครับ ไฟก็จะติดเองนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะมา test นะครับว่าไฟใช้งานได้ไหมนะครับ เราก็ใส่ถ่าน สาม เอ เข้าไปนะครับ ที่รีโมทนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ถ้าเราต่อแผงเข้ากับโคมแล้วนะครับ ให้เราจะเราจะ test นะครับ ให้กดไปที่ on นะครับ นี่นะครับ กดไปที่ on ไฟก็จะติดเองนะครับ ก็คือเราสามารถสั่งให้เปิดได้นะครับ โดยที่กดปุ่ม on ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม auto นะครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ไฟจะไม่ติด เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับ จะไปอยู่ที่แผงนะครับ เวลากลางวันไฟก็จะไม่ติดนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับผมจะสาธิตว่ากลางคืนไฟจะติดไหมนะครับโดยการกดปุ่ม auto หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เราก็จะถอด ถอดสายจากแผงนะครับก็เปรียบเสมือนว่า มันมืดแล้วนะครับนี่นะครับไฟก็จะติดนะครับนี่นะครับคือไฟใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะอธิบายอีกนิดนึงนะครับก็จะมีสามชั่วโมงห้าชั่วโมงสองปุ่มนี้เราใช้งานก็ต่อเมื่อเราต้องการให้มันสว่างคงที่สว่างคงที่สามชั่วโมงหรือห้าชั่วโมง พอหลังจากที่เลยเวลาที่เราตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ไฟก็จะกลับเข้าสู่โหมด auto ปกตินะครับซึ่งเราตั้งโหมด auto เอาไว้นะครับไฟก็สามารถสว่างอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับถ้าเรารับแสงเต็มที่ก็คือแบตไปที่ห้าขีดนะครับไฟก็จะอยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับ ครับยังไงเราไปดูแสง warm กันนะครับตอนกลางคืนเลยนะครับว่าจะสว่างถูกใจท่านมากน้อยแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ ครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ jd แท้นะครับของเราจะมีตั้งแต่รุ่น ห้าร้อย วัตต์แล้วก็รุ่น พัน วัตต์นะครับมีทั้งแสงขาวแล้วก็แสง warm นะครับท่านอยากได้ไซส์ไหนนะครับสีไหนนะครับแสงสีอะไรนะครับก็สนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามร้านค้าด้วยนะครับขอบคุณครับ